เฮ้ยว่าไง เฮ้ยฟ็อกซี่ เอ้าเป็นไงบ้างเหรอ ฉันเจอ Pop It ด้วยแหละ อยากจะเล่นปะหนึ่งสองสาม เอ้ยอะไรกันเนี่ยหรือว่านี่จะเป็น บ่อปลาเหรอ แล้วเราต้องทำอะไรล่ะของเล่นแยกรูปทรงนี่นาเราจะต้องแยกรูปทรงเหรอมามางั้นลงมือกันเลยดีกว่าเดี๋ยวฉันก่อน ฉันเจอแล้วอุ้ยหยิบได้แล้วเอาเลยเอาเลยอาโนเอาเลย พอดีไหมเนี่ยไม่ถูกอ่ะอาโน ก็ได้เรื่องมากจัง อืมอันนี้จะต้องใช้แน่นอน ลุยแล้วนะ มีอะไรบ้างเนี่ยฮะ โอ้ Pop It รูปยูนิคอร์นนี่ ฟ็อกซี่ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วใช่แล้วล่ะนี่ไง เสร็จฉันละ <laughs> ริกเร็วเข้าสิจะหมดเวลาแล้วนะ ดำลงไปดำลงไปอยู่ไหนกันเนี่ย อู้เจอแล้ว อันสุดท้าย หันหลังสิมันอยู่ข้างหลังนายนะ โอ้ เจ้าเป็ดเอากุญแจมาให้อย่างนั้นเหรอเย้ และระหว่างที่เรากำลังทำ challenge กันอยู่นั้นพวกคุณก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะกดไลค์วิดีโอนี้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ ภารกิจใหม่ของเราก็คืออยู่ใต้น้ำหนึ่งนาที เอาละ หยิบอุปกรณ์กันเลย เรียกหวังว่าในลูกโป่งจะมีอากาศมากพอสำหรับหนึ่งนาที โอ้โอ้ไอ ไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ อืมไอ้เจ้าลูกโป่งแกมันคนทรยศส่วนอาโนนั้นเลือกหน้ากากดำน้ำแต่เขาก็ยังดำลงไปลึกเกินไป อู้ฉันทำได้ดีแต่ว่าหายใจไม่ออกแฮะ ยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้วไม่ไหวแล้วจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะลองดูบ้างเพื่อนๆลงน้ำแล้วนะ
Hmm.
อืมมันก็ไม่ได้ยากนี่ ให้อยู่ในนี้ทั้งวันก็ยังได้เลยเกือบจะได้แล้วฟ็อกซี่เกือบแล้วโอ้ ง่วงไงโอ้ปะโถย นี่พวกนายฉันทำสำเร็จปะ ไปเราอยู่ในสระว่ายน้ำกันงุยกุญแจอยู่ฝั่งนึงนู่นน่ะเดี๋ยวฉันจะไปเอาเองอ๋อสระว่ายน้ำนี่มันมีเวทมนต์ เราเดินไปรอบๆไม่ได้ ว่ายน้ำข้ามก็ไม่ไหวน้ำมันเย็นเกินไปจะทำยังไงดีล่ะหุ้ย Pop It นี่ไง มันลอยได้ดูสิ ฉันจะใส่รองเท้า Pop It ข้ามสระไปเลยฉันจะพันพันเทปไว้แล้วก็ลุยเลย อะอะโน อืมไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะใครๆก็พลาดกันได้ทั้งนั้นแหละเนาะอ่ะอ่ารู้ละฉันจะใช้บับเบิ้ลกันกระแทกทำเป็นสะพานมันจะต้องลอยน้ำแน่ๆฉันเองก็จะลอยด้วยเหมือนกันนี่อวยพรให้ฉันด้วยนะเพื่อนเอ้ยริกโอ้วายฉันทนดูไม่ได้อย่างน้อยๆเธอก็ได้ลองแล้วนี่ใช่ปะล่ะเอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ยแพลอยน้ำนี่นาเรามาทำแพ
หืม
Pop It กันดีกว่าหวังว่ามันจะ work เนาะ เย้ไปเลยไปเลยไปเลยฟ็อกซี่ ฉันเกือบแล้วฉันเกือบแล้วหยิบกุญแจได้แล้วเย้ เธอทำสำเร็จเย้เย้เย้เจ๋งมากเรียบร้อยกุญแจอยู่ที่นี่ละ เอาเอามันหายไปไหนเสียแล้วล่ะถ้าขี้โกงก็ไม่มีสิทธิ์ได้กุญแจมันไม่ยุติธรรมเลย จะต้องเปิดลูกกรง กุญแจอยู่ในลูกโป่งใบใดใบหนึ่ง อ๋อเจอแล้ว เปิดเลยเปิดเลย กดปุ่ม ฉันได้คำใบ้มาแล้วอ่างน้ำอย่างนั้นเหรอ
หืม
แล้วฉันจะต้องทำอะไรล่ะอ่ารู้ละ จะต้องเอากุญแจสินะ
Hmm.
อ๋อได้เลย อ้าวเอาไม่ได้แฮะรูมันแคบเกินไป อ๋อก็ใช้แปรงสีฟันไง เอาเอาเอ้ยหล่นลงไปอีกแล้วอ่ะ
Hmm.
ทำไงดีเนาะบาทนี่ โอ้โอ้โอ้ แปรงอันนี้ยาวกว่าเยอะเลย <laughs> มาสิมาสิ โอ้ยยังไงก็ไม่ได้กุญแจมันอยู่ไกลเกินไปจะต้องล้างหน้าล้างตาซะหน่อย อ้าวอ่างตันหรือ
หืม
น้ำลงไปไม่ได้แล้วน้องเป็ดก็ลอยตุ๊บป่องขึ้นมาแล้วไงนะเหรอ
Hmm.
อ๋อฉันรู้แล้วฉันจะต้องทำให้น้ำเต็มอ่างเป็ดที่มีกุญแจก็จะลอยตุ๊บป่องขึ้นมาไง อืม ฉันนี่แม่อัจฉริยะจริงๆขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไอ้เจ้าเป็ดน้อยฉันรีบอยู่นะเร็วๆนี่ไงกุญแจอ๋อได้แล้วได้แล้วจะต้องยกตะแกรงขึ้นก่อน โอ้โหง่ายจะตายไป ภารกิจต่อไปคือการสร้างรถไฟ ฉันจะทำตู้รถไฟตู้แรก ชิ้นส่วนอยู่ที่ไหนกันนะไม่ใช่พวกนี้อ๋อเจอแล้ว เลขศูนย์แล้วก็หลังคา แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Hmm.
จะต้องมีคนขับด้วยสิใช่ปะ อาโนได้ทำตู้รถไฟที่สอง ฉันได้เลขสี่กับเลขสาม จะต้องเอามาเรียงให้ถูกตำแหน่งใช่ปะ หลังจากสี่แล้วคืออะไรกันนะอ๋ออ๋อก็ห้าไง ที่นี่ก็หลังคา แล้วก็ผู้โดยสาร ฉันจะต้องทำให้เร็วๆหก โอ้แปด เจ็ด หลังคา แมว ตัวรถไฟนี้เป็นของน้องแมวเหมียว เสร็จแล้ว อ้าวแล้วกุญแจอยู่ที่ไหนกันล่ะ
หืม
หืม
What?
ข้างล่าง ดูข้างล่างสิโว้ย
หืม
นายเอากุญแจให้เราเหรอ ขอบใจมากนะพักพวก เสร็จแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อล่ะ ก็เอากุญแจออกมาไง มีลวดตาข่าย เราเอากุญแจออกมาไม่ได้ เราจะต้องใช้วิธีอื่นกันแล้วล่ะ
หืม
ก็เบ็ดตกปลาไง อืม ฉันว่าก็น่าจะ work อยู่นะ ใช่ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนี่ ตกปลากันเลยดีกว่าเนาะ โอ้โอ้โอยแม่เหล็กมีปัญหาซะแล้วสิ แต่ว่าฉันแก้ไขได้อยู่แล้วล่ะ ซ้ายซ้ายขยับไปทางซ้าย มามาเดี๋ยวฉันช่วยเอง โอ้ย ฉันทำได้อยู่แล้วนะ ห้ามรบกวนสมาธิผู้ชายเวลาตกปลาเด็ดขาด เข้าใจ อุ้ย ฉันได้กุญแจมาแล้ว เอาเอาแล้วฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย น้ำแข็ง ฉันถูกล็อกติดกับกับก๊อกน้ำโอ้โถเอ้ย แล้วจะออกไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย มันจะต้องมีกุญแจอยู่แถวๆนี้แหละนะ
หืม
แต่ว่าจะต้องหาให้เจอแค่นั้นเอง นั่นไงนั่น จะต้องทำให้มันละลายก่อน เอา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 นี่แหละ ฉันจะต้องเอามันออกมาให้ได้ เรียบร้อย ฉันเป็นอิสระแล้ว แต่เดี๋ยวนะ นี่มันก๊อกน้ำนี่นา น้ำทำให้น้ำแข็งละลายได้นี่นา เอ๊ะ อะไรกันล่ะเนี่ย ประตูเอ่อค้นหา เราจะต้องสลับที่กันเพื่อที่จะเป็นประโยคไง ค้นหาประตูที่ถูกต้อง โอ้ นั่นไง แต่ว่าเราจะลงไปได้ยังไงกันล่ะ อุ้ยน้ำเย็นจะตายไป ระเบิดตุ้ม ต่อไปก็ถึงตาฉัน โอเค ก็ได้ วิเรากลับมาบ้านแล้วอะบ๊ายบายนะ Pop It ไม่เอาชาลง challenge แบบนี้อีกแล้วนะ ฉันว่าก็สนุกดีออก ฮะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของเราไหมล่ะ เขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่า คุณชอบช่วงไหนของวิดีโอนี้มากที่สุดกันหรอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ